Punkt, dass man es kennt. Der rote Punkt, dann sonst mein Schafe, meins, ein roter Punkt. Da können sie trinken, die Schafe.
Kaputt holen. Dabei kommt der der trinken.
Komm, Chuck, komm her, sag ich dir. Da ist über die Straße drin. Ganz kleine.
ใบไม้นะคะกำลังปงเป็นสีเขียวค่ะ เขียวใบตองงามงาม มื้อนี้มีแดดค่ะ รอมาม่าหน่อยลูก
จิ้งจก
รอมาม่าหน่อย หนูเห็นเห็ดหรือเปล่ามีเปล่ามีเห็ดเปล่า ระวังนะลูก
ฮัลโหล ฮัลโหล มามาไปเร็วฮัลโหล
ป๊าป๊าไปแล้วเร็วๆเดี๋ยวระวังลื่นเร็วๆค่อยๆลงมา เอาเอา
Oh!
ตัวเพนป๊าป๊ากิโลเคนเอา
เอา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 
โอ้ Hey, go!
เมื่อดีอ่าแดดงามนะคะ
Der passt für dich. Der ist okay.
เมื่อ เมื่อนี้แดดดีนะคะ สะท้อนใบไม้
Den da wieder um, der ist zu groß.
เขียวนะคะ
Spring auf mal da mit dem Fuß.
สวยงามมากๆค่ะ
Mama. Let's go, Papa. Go
สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนลูก
สวัสดีครับพี่ช
ทำมือหล่อๆทำมือสวยๆด้วยทำมือมือยังไง
ม
มือ อือฮึสวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับพี่ชม
อือฮึ
ไอ้ป้าป้าไปเร็ว
ป๊าป๊าไปแล้วเร็วๆ
สวัสดีครับคุณผู้ชม
นกเป็ดยังตัวใหญ่ค่ะพี่น้อง
อะไรเปล่าปีนี้
เบบี
No, take pictures here. No pictures. Ah! No, this is here. Take here.
Ja, die Ball auf der Stier, Mama. No ball, this one.
Yeah.
เออ หมดแล้ว ขาวๆเนี่ยเป็นดอกอ่าลูวินซานนะคะ
Go, Papa.
เป็นดอกฟันสิงโตที่เขาแก่แล้วนะคะ เดี๋ยวสักพักนะคะบ่โดนนะคะ สีขาวเนี่ยก็จะปิ้วว่อนนะคะ
Fucking.
ทั่วทงทั่วเมืองทั่วอย่างเลยเนาะบางคนกับแพ้เกสรนะคะ ประมาณนี้เนาะนี่เอามาเป่าให้คุณผู้ชมดูหน่อยลูก อือฮึ เป่ายังไง
ว้าวมันนี่
<sighs> ดอกขาวๆเนี่ยเป็นอ่าดอกผักเสี้ยนนะคะ ผักเสี้ยนฝรั่งเนาะ แถวนี้ก็หลายอยู่ค่ะนี่ คันจะเก็บกะพ่อได้เก็บคันสมอยู่นะคะ แต่ว่าบ่นึกอยากนะคะ ปีนี้ก็ยังบ่ทันได้กินดอกค่ะ แต่รู้สึกว่าเขาจะแก่ๆแล้วนะคะนี่ แถวบ้านเฮาก็แบบว่าเริ่มดอกแบบนี้เหมือนกันค่ะ ยอดจังซี่ก็พอได้อยู่ค่ะนี่อ่อนๆอยู่นะคะ พอได้คั้นส้มอยู่นะคะ หลายอยู่นี่ ป๊าป๊าถือถุงกระเป๋ามาป๊าป๊าว่าคือบ่เก็บใส่กระเป๋าเพิ่นว่า ก็บ่คิดอยากค่ะ ปีนี้บ่คิดอยากนะคะ เพราะว่ามีผักเสี้ยนไทยอยู่ค่ะ รอให้เขาฮ้อนกว่านี้นะคะ เดี๋ยวจะปลูกนะคะ ช่วงนี้อากาศหนาวอยู่นะคะ ยังปลูกผักไทยยังบ่ทันได้นะคะ ต้องรอก่อนค่ะ ก้อนนี่ที่ใบใหญ่ๆนี่เป็นผักติ๋วนะคะ เขาสามารถเอาไปต้มไปแกงไปแจ่วก็ได้นะคะ เหมือนผักติ๋วบ้านเฮานะคะ เขาจะมีรสชาติเปรี้ยวๆเนาะนี่ กำลังงามๆเลยนะคะ
Nicht reinhauen, darf man nicht.
อันนี้ก็ เป็นต้นฟันสิงโตนะคะ
Ja, da oben darfst du
เอาไปแจ่วเอาไปลวกไปเฮ็ดเมนูได้ทุกอย่างเหมือนผักทั่วไปนะคะ ส่วนคนอยู่นี่นะคะ นิยมเอามาเฮ็ดสลัดนะคะ กินแบบสดๆนะคะ แต่ว่าดอกเขาก็จะเอาไปเฮ็ดชานะคะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้อ่าเป็นตำแยฝรั่งนะคะ บางคนกับเพิ่นเอาไปกินนะคะ แต่ว่าเขาจะโดนเขาบ่ได้นะคะ นี่เขาจะเหมือนตำแยบ้านเขาโดนแล้วเขาจะแบบเจ็บๆคันๆนะคะ บางคนก็เป็นผื่นกับแพ้นะคะ แต่ว่าสักพักเขาก็จะหาย เห็นบางคนเพิ่นเก็บไปกินนะคะ แต่ว่าอันนี้เขายังบ่ทันเคยลองนะคะบ่กล้ากินค่ะ อันนี้เป็นต้นหญ้าเอ็นยืดนะคะ I want ice tea ป้าป้า
And what else?
อืมอืม เดินป่ามาเมื่อยๆอยู่ในป่าก็เย็นอยู่ดอกค่ะพี่น้อง พอออกจากป่ามาฮ้อนฮ้อนค่ะ อันนี้เป็นไอศครีมอยู่แมคโดนัลล์นะคะแซ่บๆค่ะไอศครีมแหมบ่เคยกินนะคะนี่เป็นครั้งแรกแซ่บค่ะ
McDonald's, Papa.
แม่จ๋าเติมพลังด้วยไอศครีมแล้วก็มี เป็นน้ำชานะคะ ชาเย็นเนาะ ของป๊าป๊ากินอะไรเบอร์เกอร์ อือหือ อันอเล็กซ์หนูกินอะไรลูก หนูกินอะไรคะ โอ้นักเก็ตป๊อก อยากได้ของเล่นมากกว่า เพราะว่าเป็นกล่องแบบนี้เพิ่นแถมของเล่นนำนะคะ อะกินบ่เท่าใดนะคะบ่ค่อยกินอยากได้ของเล่นค่ะ
Oh, Telekom Bahabi,
โอ้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แม่จ๋าเตรียมไว้นะคะสำหรับอาจจะเฮ็ดบาร์บีคิวกินมื้อนี้นะคะ
Papa.
มื้อนี้แดดร้อนแฮงค่ะพี่น้องจ๋าอ่ายี่สิบหกองศาเลยนะคะแต่ว่าร้อนแบบไหม้เลยนะคะบ่สามารถออกไปนั่งในแดดได้เลยตอนนี้ ตอนนี้สี่โมงกว่าแล้วนะคะ แต่ว่าแดดก็ยังร้อนจัดอยู่นะคะ แต่ว่าแม่จ๋าก็นึ่งข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้เนาะ หมักเนื้อค่ะ มีเนื้ออกไก่แล้วก็มีอ่าซี่โครงนะคะ เตรียมพร้อมไว้ถ้าไปย่างนะคะ แต่ว่ารอให้แดดบดลงกว่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมากินย่างบาร์บีคิวนำกันค่ะ ฮัลโหล
Ja.
ฮัลโหล
Bravo, das ist Zucker.
Kleine Frühstückslokale.
Und jetzt
<laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมหน่อยลูก
สวัสดีครับพี่ชม
วันนี้หนูจะปลูกดอกไม้ครับ
เออปวดตัวมาครับ
อือหือ มื้อนี้แม่จ๋าไปอ่าย่างป่านะคะ เป็นวันแม่เนาะ มื้อนี้เป็นวันแม่ แต่ว่าเช้ามาพากันไปย่างป่านะคะย่างเขาเนาะ มื้อนี้แดดร้อนมากๆค่ะ เสร็จแล้วก็เลยกลับมาอ่าร้านดอกไม้นะคะ เขาจะมีร้านเดียวที่เขาเปิดในวันอาทิตย์นะคะแถวนี้ล่ะ
ไอ้ที่มา
เสียงรถไอติมค่ะ น้องอเล็กเรียนซองไอติม เดี๋ยวแม่จ๋าพาไปลูก
ลูก
อันนี้อ่า เวลาเขาใหญ่ขึ้นมาเขาจะก่อใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็มีดอกอยู่สวยอยู่นะคะ แม่จ๋าก็จะแบบว่า อันนี้เป็นดอกไม้ที่ซื้อมาใหม่เนาะ อืม ก็จะปลูกเสริมกันไปนะคะ แถวนี้ล่ะ นี่เป็นดอกไม้ที่ได้มาใหม่ในมื้อนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ จะปลูกเสริมนะคะ นี่แม่จ๋าก็ได้ผู้ช่วย คนเก่งเหมือนเดิม ปลูกเรียบร้อยนะคะ รดน้ำเรียบร้อยเนาะ ตอนนี้แดดก็อ่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปย่างบาร์บีคิวกินกันค่ะ แดดกำลังส่องพอดีค่ะ ป๊าป๊าต้องกางร่มนะคะ เพราะว่าถ้าแดดบังภูเขาก็คือแบบว่าค่ำแล้วนะคะ มืดแสงมากก็จะหนาวเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องแบบว่าหาร่มมากางนะคะ เดี๋ยวป๊าป๊าจะไปตั้งเตานะคะ เฮ็ดบาร์บีคิวกันค่ะ บรรยากาศมื้อนี้เบิ่งเนี่ยค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสมากๆ ร้อนมากๆค่ะ อะไรป๊า
Kann man da was her?
มื้อนี้แม่จ๋าก็ปลูกผักหลายอย่างนะคะ ทั้งสลัด ทั้งแตงกวา ฟักทอง ผักกาด นู่นนี่นั่นนะคะ หลายอย่างเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมื้อหลังจะมาอัปเดตผักในสวนหลังบ้านให้เบิ่งนะคะ ระวังร้อนลูก
Ja.
Eine Kiste.
Da, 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 da.
Ah, gut.
Ja, das A, das A, Papa.
ว้าว เสร็จแล้วนั่น
Das A, das A, das A.
ไปไปนั่งไปป๊าป๊าเอาให้กินไป ไปกินก่อนเด้อ
Kim. Oh. Gabel.
แดดไก่ย่างบ้านใน
Papa schneiden, schau.
ลงดีปานใดค่ะ
Komm her.
เดี๋ยวแม่จ๋าจะไปย่างเดี๋ยวไหม้ป๊าป๊า มาแม่จ๋าจะย่างเอง โอ้ป๊าป๊าดูขนมปังป๊าป๊าไหม้
Bread is dangerous.
อือฮึ ไหม้แล้วอะวางไว้ตรงนี้ อันนี้หมักย่างแบบว่า
None more.
อันนี้เขาหมักย่างแบบสมุนไพรไทยนะคะ
Hey Mädchen.
สมุนไพรไทยหอมๆนะคะ
Halt, Papa.
Was?
Halt.
เป็นเทลเอซิด
Und hier? No.
อือฮึ
Ja. Geht noch.
Ja, diese Kugel.
หนูเอาอีกไหมลูกของหนูเสร็จแล้วนี่
Oh,
เอาอีกไหมคะ
yes.
ให้ป๊าป๊าย่างไม่ได้หรอกเดี๋ยวไหม้ก่อนสุกป๊าป๊าย่างใจร้อน เดี๋ยวกินไม่อร่อยอ่ะหนูเปิดติบข้าวเหนียวดิลูก อืม อันนี้ข้าวเหนียวหนู อะไรป๊าป๊า
Vom
ไหวเปียโอ้ไหวเปีย
Weißbier von, von Bayern. Von Bayern.
ไปยัน
Franziskaner.
<laughs>
Das sag ich dabei, das ist ein Kurz.
โอ้ โอ้
Oh.
Ah.
มื้อนี้ฮ้อนหลายอันผักกระโซนหมดค่ะฮ้อนแฮง
Satu, Papa,
Klapp's auf.
อืม หอมหอมหอม อืม
Was? Da.
Das ist einen Holzstein.
Bring out, bring out,
แก้วหนูอยู่นี่ไงลูก
Wer?
ข้างนี้ไงแม่จะเอาวางให้ตรงนี้แล้วแก้วหนูกับน้ำส้มหนูน่ะ
Und du
อืมป๊าป๊าบอกว่าดื่มเบียร์เนี้ย ผิวสวย แล้วก็ผมสวยค่ะ ใช่ไหมป๊าป๊า แต่ป๊าป๊าไม่ต้องการแล้วล่ะ สายไปแล้วแหละสำหรับผมป๊าป๊า <laughs> เบิ่งทิวลิปของเฮาไหมโดนแดดส่องสวยๆค่ะ ป๊าป๊า
Komm, Alex, essen. Mm.
Wasser. Mama bringt Wasser auf.
Da. Da.
Wasser.
เอาเอาเอาไอ้ที่นั่งมาให้มาม่าหน่อย
Ja.
อ่ะฮะ
Mami!
ตรงนี้ โอเค อันนี้ไอ้ไอ้นั่นของป๊าป๊าแล้วก็ซอสของป๊าป๊า
Yes.
อือฮึ
So. Wasser.
Mama tu.
เดี๋ยวมาม่าดูอันนี้ก่อนเดี๋ยวไหม ป๊าป๊าเอานี่ไหมข้าวกะไอ้เนี่ยอะไรนะ เปิดกล่องข้าวไว้นี่แห้งหมดเลย
Did they like ini?
เฮีย ซ้ำเนาะ
Mm.
อืมอร่อย
Look like a mama.
เดี๋ยวแม่จ๋าไปดูหมูกันหมูยังไม่สุก ไก่หนูสุกแล้วลูกอ่ะ อืม
I like little bit.
อือฮึ
No fire here on this side, okay?
อือฮึ this one
For Mama. Okay.
อันนี้สุกแล้วอ่ะ
Mhm. Mm.
ตัดซี่โครงให้อเล็กหน่อยปะน้องอเล็กชอบแท็กซี่โครง น้องอเล็กมากินอันซี่โครง ไปสิ
Mm-mm.
Good.
good อเล็กอร่อยไหมลูก
Mm-hmm.
สวัสดีครับคุณผู้ชมเรียกพบเรียกเรียกเรียกคุณผู้ชมกินข้าวด้วยยัง
กับผู้ชม
กินข้าวกับหนูนะครับคุณผู้ชม
นี่ครับสวัสดีครับผู้ชม
<laughs> สวัสดี อันนี้อันนี้วันแม่ มาค่ะพี่น้องจ๋ากินข้าวน้ำกันค่ะกะย่างแล้วเรียบร้อยนะคะกะสวัสดีวันแม่นะคะมื้อนี้เป็นวันแม่ออสเตรียเนาะกะบ่ได้มีหยังพิเศษเนาะกะแบบว่าเมื่อวานกะไปบ้านย่ามาแล้วนะคะ อ่า ไปวันแม่บ้านย่ามาแล้วไปจัดกิจกรรมไปเอ่อนู่นนี่นั่นกัน ไปจัดกิจกรรมอีหยังกันอยู่บ้านย่าแล้วนะคะมื้อนี้ก็เลยแบบว่าส่วนตัวครอบครัวนะคะ ก็ขอให้แม่ๆทุกคนมีความสุขในวันแม่นะคะ กิจกรรมครอบครัวในวันแม่ของเขากะบ่ได้ไปไสค่ะย่างป่าย่างเขานะคะแล้วก็ ไปซื้อดอกไม้นะคะ มาปลูก แล้วก็เข้าสวนเฮ็ดงานสวนปลูกผักโน่นนี่นั่นนะคะ ค่ำมาก็มาย่างบาร์บีคิวกินนะคะ
Mama, you can see?
อือฮึ
Like it look, Mama can look.
อืม